ถ่ายไว้จะได้รู้ลายพิมพ์เขียว <laughs> เรามาขุดดูอีกทีหนึ่งไม่ได้นะ เราต้องถ่ายเป็นวิดีโอไว้แล้วก็มาย้อนดูทีหลัง ว่ามันอยู่ลายไหน เผื่อมีอะไรแก้ไขจะได้ง่าย นี่จะมีท่อเมนน้ำ สี่นิ้ว แล้วก็จะมีท่อเมนยา หกหุน แล้วก็ยาจะมีการแบ่งซ้ายขวา ไปแถวละสิบ ต้น แถวละสิบหัว แต่ถ้าพอต้นโตก็จะแบ่งเป็น ต้นละห้าหัว ก็จะเป็นแถวละห้าสิบหัว ห้าสิบหัวแรงดันปั๊มก็ได้แปดสิบหัวก็เหลือเฟือ ออกแบบพุ่งๆเลย ออกแบบเป็น เป็นเมฆเลย เป็นฝอยเลย เป็นหมอกแบบรุนแรง ทางนี้ก็ไปจนสุดโน่น สุดแถวเดิมต้นเดิมที่ปลูกไว้ อันนี้ก็อากาศดีฝนกำลังตก เย็นสบายไม่เหมือนเมื่อวันก่อนร้อน เหงื่อเต็มเลย <laughs> ตรงท่อ โผล่ขึ้นก็จะเป็น ท่อเชื่อมต่อกับปั๊มเป็นต้นน้ำ เหลือลายหนึ่งเหลือลาย ท่อพ่นยา ยังไม่ได้เพิ่มเติมหัว จ่ายน้ำ ดีหน่อยที่นี่เป็นดินทรายฝนตกก็ไม่เละนะครับ ก็จะออกมา เละอยู่แต่ไม่ติดเท้า เดินสบาย ร่วนปนทราย สวัสดีครับเจ้าของสวน เจ๊ชอบผักกา
สวัสดีค่ะ
เห็นแต่ตา <laughs> ไปเดินไปด้วยกันไหม อ้อมครับอ้อมอ้อมไปนู่น <laughs> ตัวนี้เป็นการแบ่งโซน แบ่งโซนเพื่อที่จะ ให้แรงดันของน้ำไป ทั่วถึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ปั๊มน้ำที่ได้มัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตรต่อนาที ก็หัวจ่ายเรา เก้าร้อย ลิตรต่อนาที ก็จะได้ทีละ ถ้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คูณ หกสิบ นาทีเข้าไปก็เท่ากับ หกหมื่น กว่าครับ แล้วก็ พอเราเอามาดัน น้ำเราก็ได้ทีละ ก็เลยแบ่งเป็นทีละ มันจะได้ทีละประมาณ หกสิบ หลุม แต่ในเนี้ยทั้งหมดในแปลงนี้มี มี หนึ่งร้อย หลุม ก็จะได้ แบ่งสองก็จะได้ทีละ ห้าสิบ ก็เหลือๆนะครับ ก็จะตกประมาณ ห้าหมื่น ลิตร ต่อชั่วโมง ต่อ ต้น ก็เหลือๆครับ คำนวณออกมาแล้วเหลือเฟือ ก็แรงดันเหลือ น้ำเหลือ ก็เลยออกมา ไม่ drop นะครับ ออกมาเต็ม เต็มที่ของ ของแรงดันปั๊ม ก็ไม่ยากครับ ง่ายๆ แบ่งโซนไป ท่อจ่ายก็เพิ่มวาล์วเข้ามาเท่านั้นเอง แต่เราจะตั้งระบบอัตโนมัติก็ตั้งได้ครับ เปิดสอง เปิดสองวาล์วเลย เปิดสองลายเลย เพราะว่า ถ้าเราเกิดว่า ถ้า ถ้าเกิดว่าเราเปิดสองลายพร้อมกัน มันก็จะเป็นร้อยหัวทีเดียว ถ้าร้อยหัวทีเดียว น้ำได้อยู่ที่ เก้าหมื่น เก้าหมื่นลิตร น้ำที่จะต้องใช้คือ เก้าหมื่น ลิตร คือหัวละ เก้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าหัวเขาบอกว่าหัวสปริงเกอร์บอกว่าจ่ายอยู่ที่ หกร้อย ลิตรต่อชั่วโมง ถึง เก้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมง เราก็ลองเอา หกร้อย ดูครับ หกร้อย คูณร้อยก็เท่ากับ หกหมื่น ปั๊มเราก็ได้ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่า เพียงพอครับ เหลือเฟือ เปิดอัตโนมัติทั้งหมดร้อยต้นพร้อมกันก็ได้ ครั้งละตั้งแค่ สามสิบ นาที สามสิบ นาทีในการรดน้ำ ได้ร้อยต้น ครับ แล้วก็ได้อัตรา ก็เอา เจ็ดหมื่น หาร หนึ่งพันหนึ่งร้อย คูณ สามสิบ นาทีเท่าเดิมครับ ก็ได้ประมาณ สามหมื่น สามหมื่น ลิตร สามหมื่น ลิตร หาร สามหมื่น ลิตร หารร้อย ก็ได้ สามร้อย ลิตรต่อ สามร้อย ลิตรนะครับ สามร้อย ลิตร <laughs> ฟังดีๆนะครับ ทั้งหมดนี้ร้อยหัว ร้อยต้น ลดแค่ สามสิบ นาที ได้ สามร้อย ลิตรต่อต้น มันเป็นอะไรที่แบบว่าประหยัดเวลามากนะครับ เพราะว่าตอนนั้นนี่นี่ไปเจอเจ้าตัวแล้วอ้อมมา <laughs> ยังไม่แนะนำตัวนะครับ สวนอนันดาอินทผลัม <laughs> สวัสดีทุกท่าน อ้อมมา <laughs> อ้อมมาทางโน้น พี่กระโดดข้ามคลองไม่ได้ครับ ค่อยๆมา มาได้แล้ว ก็วันนั้นตั้งแต่แปลงแรกนะพี่นะ สามสิบสองต้นไหม หรือสามสิบห้า แปลงบน
สามสิบสอง
สามสิบสอง พี่ไปรดน้ำแป๊บนึงนะ เขาก็ขับรถใส่ เอาเครื่อง เอาเครื่องสูบน้ำนะครับ ไป ไปสูบในบ่อน้ำ มันจะเป็นบ่อแบบขุดแล้วก็วางท่อซีเมนต์ลงไปนะพี่นะ แล้วทีเนี้ย แป๊บเดียวของเขาตั้งแต่กี่โมงนะ ตั้งแต่เช้าเลยนะ ยันบ่ายสามนะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณห้าชั่วโมงเนาะ ข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กิน <laughs> เอ่อ พอเสร็จปุ๊บนะครับ คือเขาลดประมาณต้นละสิบนาที สามสิบสองต้น ก็ปาไปสามร้อย สามร้อยยี่สิบนาที หารหกสิบ มันเท่ากับหก ห้าชั่วโมง ก็เป๊ะพอดีนะครับ ลดแค่ต้นละสิบนาทีเองยังไม่รู้สึกว่าเปียกเลย จริงไหมพี่
จริง
แต่พอเวลาเราตั้งระบบน้ำเสร็จแบบนี้ สามสิบนาที มันเปียกชุ่มทั่ว มันลดระยะ เอ่อ มันลดเวลาได้ไปกี่ชั่วโมง <laughs> ห้าชั่วโมง เหลือแค่สามสิบนาที อ่า
สี่ชั่วโมงครึ่ง <chuckles>
เอ่อ ลดเวลาไปสี่ชั่วโมงครึ่ง ทำอะไรได้บ้างพี่
อ๋อเยอะแยะ
ปกติก็ไม่มีเวลาทำอะไรอยู่แล้ว ปกติพี่เขาทำสวนเยอะนะครับ ไม่มีเวลาเข้าบ้านสองทุ่มทุกวัน ออกแต่เช้าเลยครับ พอเวลาเราเหลือเราก็ทำอย่างอื่นได้ด้วยเนาะ ต่อไปถ้ามีตัวรดน้ำอัตโนมัติจะคิดว่ายังไงบ้าง
ก็
สบาย
ก็ดีสบายนะ <chuckles> สบาย
<laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยนะครับ จะติดตั้งปั๊มเสร็จก็สั่ง timer มาลง ครับ ก็มาคอยดูว่าการที่มันลดแบบ auto แน่นอนกว่าคนนะ เวลาไปส่งลูกไปเรียนโน่นนี่นั่นไปทำอะไรที่ไหนก็ เราก็ไปได้นะพี่ แล้วก็เพิ่มระบบพ่นยาเข้ามา อ่ะ ต้นขนาดนี้พ่นยายังถึง ถึงอยู่ไหมพี่ ประมาณสี่เมตรได้แล้วมั้ง
ไม่ค่อยถึงแล้วยอดสูงสูงไม่ค่อยถึงแล้วไม่ค่อยถึงไม่ค่อยถึงยอด <chuckles>
<laughs> ได้แต่รอบๆใช่ไหม
ใช่
เป็นเครื่องพ่นยาแบบไหนครับพี่
สะพายเป้สะพาย
เป้สะพาย ปรับแบบพุ่งๆด้วยไหม
ใช่ทำ
ก็ยังถึงแค่รอบๆ
ค่ะ
ใช่ครับ ถ้าระหว่าง ไปดูกัน ถ้าระหว่างต้นที่มันสูงแล้ว มันก็จะพ่นยาไม่ถึงนะครับ พ่น เพราะว่าพ่นปุ๋ยทางใบ พวกยาฆ่าเชื้อรา แล้วก็พวกยาฆ่าแมลง เวลาเราพ่นก็อันตรายกับคนด้วยครับ เวลาเรายืนพ่นอยู่ต่ำกว่า ถ้าเป็นพวกผักเนี่ยเราก็ลดแบบข้างล่างได้ใช่ไหมครับ แต่พอตัวต้นสูงๆขึ้นมาปุ๊บ แบบอย่างเงี้ย เข้าผิดซอยพี่ เข้าซอยโน้น อ๋อ แป๊บหนึ่ง หิวข้าวแล้ว <laughs> เขากระซิบว่าหิวข้าวจะไปกินข้าวแล้วหิวข้าว ข้าวเช้าใช่ไหม อ่าครับ ต่อไปก็จะสบายขึ้นแล้ว พอต้นที่มันสูงๆแบบนี้นะครับ มันก็จะเรามายืนอยู่ติดต่ำมาพี่ไปยืนให้หน่อย <laughs> แบกเป้ใช่ไหม กี่ กี่ กี่ลิตร เป้ ยี่สิบไหม
สิบหกลิตรเอง
สิบหกลิตร อ่า ผู้หญิงตัวเล็กๆก็เลยใช้ สิบหก ลิตร หนักไหม สิบหก ลิตรสำหรับเรา
หนักค่ะหนัก
<laughs> กี่ถังเนี่ยทั้งหมด สองแปลง
ประมาณ
แปลงนี้ สามสิบห้า นะ แปลงโน้น สามสิบสอง บวกกับต้นใหม่ด้วย กี่ถังพี่
ประมาณ แปลงนี้ก็ประมาณถัง
ถังหนึ่ง ถังหนึ่งพ่นแบบผ่านๆนะครับ ฟิบฟับฟิบฟับไปแล้ว ก็ประมาณ สองถึงสาม ถังนะ ต่อครั้ง ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นท่อพ่นยาขึ้นไปแล้วก็พ่นจากด้านบน แต่ก็คอยติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไง เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราพ่นใช้เครื่องพ่นแรงดันสูงๆ ตอนนี้ก็ได้นะครับ แต่พออีกประมาณ สาม ปี ห้า ปี ก็หมดสิทธิ์แล้วนะ เพราะมันขึ้นสูงไป เหมือนต้นมะพร้าวอย่างนั้นนะครับ เราก็หมดสิทธิ์ ใครจะไปพ่นได้บ้าง ใช้เครื่องอะไรพ่นถึงจะถึง รถไถใส่ใส่ไฮดรอลิกสไลด์ขึ้น ก็ไม่ถึงนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่ากำลังเดินท่อมาคู่ เดินท่อคู่มานะครับ ท่อพ่นยาแบบนี้ เพื่อที่จะมีท่อน้ำนะครับ แล้วก็ท่อพ่นยา เพื่อที่จะดันขึ้นที่สูง โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ถ่ายคลิปไว้เป็นพิมพ์เขียวไป เหมือนกับว่าเราเดินท่อไปยังไง พอเราฝังถมไปแล้วนะครับ เราจะมองไม่ออก มันจะเป็นราบเรียบไปหมด มันก็จะดูดี เดินก็สะดวกสบาย การดูแลตัดหญ้าก็ง่ายนะครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรที่แบบว่า ความสวยงามในแปลงเกิดขึ้น แล้วก็ <laughs> ลำบากไหมพี่ <laughs> ทีนี้เป็น เป็นร่องที่ ที่แบบว่าไม่มีดินนะครับ จำเป็นจะต้องชัก ชักร่องขึ้นมาเพื่อที่จะยกโคก เพราะมันเป็น เป็นที่นาต่ำ ที่บอกว่าเป็นที่ต่ำ เพราะว่าฝั่งโน้นเป็นคลองแล้ว แล้วก็จะมีคันคลองยกสูงมา น้ำมาเนี่ยมันจะต้องท่วมนะครับ แปลงนี้ ก็เลยได้ยกขึ้นมา ค่อนข้างจะสูง แต่ถ้าเราพอยกขึ้นมาสูงเสร็จปุ๊บ มันไม่มีดินจะยกก็ต้องยกทุกร่องเลย เวลาใส่ปุ๋ยก็แบกปุ๋ยมุดเข้าไปข้างในลำบาก ก็ลงมติกันแล้วนะครับว่าจะถมสลับร่องกัน ร่องที่สองถม ร่องที่สามเอาไว้ ให้มันต่อกันแบบนี้ครับ พอถมเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นแบบนี้ ก็คือจะเหลือแค่สองร่อง แล้วก็มีที่เอารถเข้าไปใส่ปุ๋ยสะดวกสบายครับ ถ้าแบบนี้ลูกจะไม่แตกนะครับ พอเข้าหน้า พอเข้าหน้าฝนมา พอช่วงพายุหน้าแล้งต่อฝนนะครับ อันตรายที่สุด เพราะว่า ต้นไม้เราถ้าให้น้ำไม่พอนะครับ พอเวลาฝนมา มันจะดูดไปเต็มที่แล้วลูกจะแตก ลืมเก็บให้พี่ดูสวนแปลงบนมีลูกแตกนะ
อย่างนู้นน่ะเหรอ
อ่ะ เก็บไป พอมันแตกปุ๊บมันก็จะร่วงนะครับ มันก็จะออกเป็น อ่า ช้ำแล้วก็ร่วงไปเลย มันก็จะเสียหายนะครับ แต่ถ้าชักร่องแบบนี้มีน้ำขังแบบนี้ พอเวลา เอ่อ เราต้องดูด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศ ถ้าสมมุติว่ามีพายุจะเข้าเนี่ย เราต้องรีบรดน้ำให้มันฉ่ำต้นเลย ถ้าเกิดว่าน้ำมันฉ่ำ มันดูดน้ำไปในผลในอะไรแบบเพียงพอละ พอเวลาฝนมา มันจะไม่ดูดแบบเต็มที่ ลูกเวลามันขยายมันก็จะไม่แตกร่วง
แจกไหม
โอเคครับ แปลงนี้ก็เป็นการขยายแปลง หลังจากที่ปลูกมาก่อนหน้านั้นนะครับ ต้นอายุ เอ่อ ตั้งแต่โน่นไปนะครับ ต้นอายุอยู่ที่ ปลูกประมาณปี ปีไหนนะพี่เอาต้นมาลง
ฮะ
ปีหกศูนย์ปะ
หกศูนย์
อ่า หกศูนย์ ปีนี้ปีหกห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง
อันนี้อันนี้หกหนึ่ง
หกสอง หกสาม หกหนึ่ง
ปลายปีหกศูนย์ตรงนู้น
อ๋อ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า
อันนี้หกหนึ่งเดือนสิงหา
เดือนสิงหาก็เท่ากับสี่ปีนะครับ ต้นสี่ปีครับ จะเท่านี้ เชฟ เชฟดีนะตัวนี้มันค่อนข้างจะอ้วน เพราะว่ามันดูมันห่างๆด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในแปลงบนเนี่ยมันจะ มันจะเรียว มันจะแข่งกันขึ้น เพราะว่าปลูกในระยะถี่มาก มันก็ไม่โอเคเท่าไหร่ แต่แปลงนี้ก็ดูดีขึ้นนะครับ ถ้าใครมีพื้นที่เยอะๆนะครับ แนะนำให้ปลูกห่างๆไปเลย แปดคูณแปดอย่างน้อยนะครับ แต่ก็ถ้าเป็นตะวันออก ตะวันตก ทางเนี้ย ทางเนี้ยแปดอยู่แล้วนะครับ ตะวันออกตะวันตก ทางฝั่งนี้เจ็ดได้ครับ ถ้าเจ็ดก็จะได้เท่านี้ครับ ใบก็จะชนกันนิดนึง ใบก็จะเริ่มถึงกันแล้วครับ แต่ว่าไม่บังแดดกันนะครับ เพราะว่ามัน มันอยู่ตะวันออกตะวันตก ทางทิศเหนือทิศใต้เนี่ยครับ ตะวันมันก็ขึ้นมาปุ๊บ มันก็ส่องถึงทุกทุกทุกต้นนะครับ แต่ใบก็จะแซมกันอยู่ โอเคครับ ขอบคุณพี่ติ๋มครับ บ๊ายบาย ล่ำลาลูกค้า โอ <laughs> เคครับ
ดีค่ะ
ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจต้นกล้าต้นพันธุ์หรือว่าให้รับเหมาปลูกแบบนี้ ก็โทรเข้ามาครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ ครับ แล้วก็แอดไลน์ก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ครับ เพราะว่าเบอร์แรกไลน์เพื่อนเต็ม ห้าพัน คน แล้วก็เบอร์ที่สองนะครับ เมมเบอร์ แล้วก็ไลน์เด้งครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สาม สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ใน ที่เป็นตัวหนังสือด้านล่างคลิปนะครับ จะลงเบอร์โทรให้ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สนใจว่ากำลังพูดอะไรอยู่ <laughs> ตัดท่อนะครับ ต่อท่อ ท่อพ่นยา โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ที่ระยองบ้านค่าย ลืมบอกที่นี่ที่ระยองบ้านค่าย สวัสดีครับ